ค่ะ สวัสดีค่ะ เราเก็บภาพบรรยากาศการทำบุญ ที่เราไปบริจาคสิ่งของตามโรงพยาบาลสนามต่างๆนะคะ มีโรงพยาบาลสนามลำตะเสา โรงพยาบาลสนามจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และโรงพยาบาลสนามโรจนะ และก็อีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีผู้กระทบจากการติดโควิด สิบเก้า นะคะ เยอะมาก ซึ่งเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านทาง ทางบ้านของเราเอง แล้วก็มีการไปบริจาคของ และก็โรงพยาบาลสนามต่างๆที่ไปบริจาคคือขาดแคลนน้ำดื่มหรือว่าอาหารบางครั้งอาหารไม่เพียงพอ เราก็เอาส่วนตรงนี้ไปเพิ่มเติมนะคะ จากที่มีอยู่ ถือว่าเป็นการทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะคะ ซึ่งการรับบริจาคหรือว่าการทำบุญในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ร่วมกับพี่ๆน้องๆที่เบลตัน นิเด็กวังน้อย เพื่อนที่โคราช แล้วก็เพื่อนๆที่ป่วยด้วยกันนะคะ จากบางคนเคยติดโควิดมาแล้ว หายแล้ว เคยไปอยู่โรงพยาบาลสนามแล้ว รู้ว่าเป็นยังไงก็อยากจะทำบุญร่วมตรงนี้นะคะ ใครที่เคยผ่านการรักษาตัว สิบสี่ วันมาแล้วจะรู้ดีนะคะ ที่โรงพยาบาลสนามจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตั้งใจตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วว่าออกมาอยากจะทำบุญ อยากจะทำข้าวกล่อง อยากจะทำอาหารไปบริจาคตามโรงพยาบาลสนามต่างๆ จึงเชิญชวนให้ทุกคนมาทำด้วยกัน ได้บุญด้วยกัน ร่วมบุญด้วยกันนะคะ ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับทุกคน ได้บุญด้วยด้วยกันนะคะ ยอดทั้งหมดคือ เก้าพันห้าสิบห้า บาทนะคะ ที่พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนร่วมกันบริจาคมานะคะ เรานำไปบริจาคทั้งหมดแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าครั้งหน้าเราจะได้ร่วมบุญด้วยกันอีกนะคะ มีอีกแน่นอนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ อ่า คือเราได้ทำบุญมันก็สุขใจนะเนาะ สุขใจที่ได้ทำ สุขใจที่ได้เห็น เออ เอาไปบริจาคเขาก็ดีใจเราก็ดีใจนะเนาะ ทำช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ เคยเคยไปอยู่แล้วแบบ เออ มันไม่โอเคบ้าง โอเคบ้าง ใน ในแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ โรงพยาบาลสนามบางที่อาจจะกินดูกินดีอยู่ดี บางที่อาจจะขาดแคลน เรามีเราก็ช่วยๆกันทำ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมบริจาคโรงพยาบาลสนามในครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังมาโรงพยาบาลสนามลำตะเสานะคะ
อุ้ย
เราเข้าไปได้ใช่ไหม ทางเดินรถผู้ป่วยเขาบริจาคตรงไหนวะ
มันจะไปมันก็รู้เองแหละ
ไม่ ตอนนั้นพี่นุชมาเขาเขา
เข้าข้างหน้าแล้ว
เขาบริจาคตรงนู้นหรือเปล่า แต่ว่าเข้าไปถามเขาได้อยู่หรอ อันนี้มาลำตะเสาก่อน
มันปิดอ่ะมันไม่มีใครอ่ะ
ไหนไม่ปิด
นี่ไง
เข้าได้เนี่ยเข้าตรง เขาตื่นกันหรือยัง
ก็อยู่ข้างหน้าดูเหมือนเดิมไม่มีคนตื่นเลยยังเป็นอะไรอยู่วะนี่โอ้ยเนาะถึงเลี้ยวถึงเลี้ยวหายไปเลย
วันนี้มามอบของที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกันนะครับ อ่า เป็นโรงพยาบาลสนาม อีกที่หนึ่งที่มีผู้ป่วยโควิด ประมาณ
ห้าร้อยคน
ห้าร้อยคนนะครับผมสาเหตุที่อยากทำไม่ใช่อะไร
เคยมาอยู่แล้ว
อ่า เคยมาอยู่แล้วแล้วแบบว่าเวลาต่อแถวเอาอาหารก็
ไม่พอกิน
ไม่ทั่วถึงกัน อาหารไม่พอกันนะครับ ก็เลย คิดอยากทำ
มาอีกแล้วมาได้กลับนี่
นี่ครับผมโรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ที่บางปะอินใช่ไหมพี่เอ้ย น่าจะวังน้อยหรือเปล่า
วังน้อยวังน้อย
วังน้อยครับ วังน้อย
เดี๋ยวโทรหาหน่อย เขาดื่ม นั่นไง ใช่ไหมนั่นไงจริงด้วย
แม่นแม่น เป็นโรงงานเก่าจริงๆด้วย
ปึ๊บปึ๊บมาถึงแล้ว อ้าว
ถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายแล้วถ่ายวีโออยู่
เดินทางเข้าอ่ะ โอ้นู่นนู่น ตะเลือด